สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าวันนี้ที่อุบลราชธานีนะครับ กับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะครับบรรยากาศช่วงเช้าๆนะประมาณ9นาฬิกานิดๆครับวันนี้อัปเดตโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานี 13 มกราคมนะครับ2564 วันนี้เตรียมส่งมอบสำหรับชุดเครื่องเสียงกับวันนี้เนี่ยนี่ก็ชุด6x6ครับเดี๋ยวรอตู้กลางครับนี่6x6พี่น้องทางจังหวัดจันทบุรีนะครับ เตรียมรับเลยนะครับ แถวโป่งน้ำร้อนนะครับ6x6ครับออเดอร์มาเมื่อวานตอนเย็นนะครับ6x6 sub bass เป็นเทอร์โบนะครับ ลูกค้าที่สั่งเข้ามา แล้วก็แผ่นดินไหวนะครับ 2,590 บาทตู้เปล่านะครับตัวนี้ครับตู้เปล่าไม่อัตราภูเขา ขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิด sub bass เทอร์โบ 2,550 บาท ไม่อัตราภูเขานะครับ ตัวนี้นี่นะฮะตัวนี้เป็นเทอร์โบพร้อมดอกนะครับเทอร์โบพร้อมดอก 18 นิ้วดอก i4S โครงหล่อตัวนี้ครับไว้4นิ้วครับสไปเดอร์หนาทนทานแข็งแรงงานกระเดื่องตัวนี้อยากให้ลองฟังดูงานกระเดื่องแน่นๆแต่ราคาประหยัดนะตัวนี้นะราคาอยู่ที่นะครับ 5,000 5,000น่าจะ 5,390 บาทประมาณนี้นะฮะสำหรับตู้เทอร์โบตัวนี้นะครับถ้าเป็น 5,490 บาทจะเป็นแผ่นดินไหวตัวนี้ครับแผ่นดินไหวที่พร้อมดอก i4S ตัวนี้ครับนี่ เราเตรียมส่งมอบลูกค้าที่สั่งจองเข้ามาเนี่ยกำลังเตรียมประกอบส่งมอบลูกค้านะครับ นี่นะครับ กับแผ่นดินไหว พร้อมดอกเนี่ยแผ่นดินไหวพร้อมดอก อุปกรณ์ต่างๆฝากติดตามทุกโปรโมชั่นด้วยกันแล้วกันครับโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานี 13 มกราคมอัปเดตทุกวันอัปเดตทุกชั่วโมง นี่ตัวนี้เป็นดอกอะไรตัวนี้ครับ
นะครับ อันนี้เป็น
เป็นดอกอะไร
ดอก i4S ครับผม
i4S นั่นเองนะ
ครับ
ประมาณ 5,490 บาทประมาณนี้นะ น่าจะอยู่ประมาณนี้ครับเป็นดอก i4S โครงหล่อไม่อัตราภูเขา 20 มิลขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดตัวนี้ครับขนาด
ครับ
84 80นะตัวนี้ถือว่าขนาดมาตรฐานนะใช้มาตรฐานเลยนะ ถือว่าไซส์ยอดฮิตตัวนี้ครับสำหรับตู้ที่สั่งจองเข้ามาแผ่นดินไหวนะวันนี้ 13 มกราคมอัปเดตทุกวันนะครับตอนนี้ก็เตรียมส่งมอบชุด2x2 4x4 อัปเดตทุกวันนะครับก็ช่วงต้นเดือนอาจจะมีการห่วงนิดนึงนะเนื่องจาก โรงงานเราเปิดวันที่ไหนวันที่5เนาะวันที่4ร้านเปิดวันที่4นะครับ
ครับผม
ต้องแจ้งลูกค้าก่อนต้นเดือนนะลูกค้าที่มาเราก็จะเริ่มผลิตนะร้านเปิดวันที่4ไม่อัดมาส่งวันที่6นะแล้วก็ผลิต 7 8 9 10นะผลิตอยู่ 2-3 วันนะครับก็เริ่มจำหน่ายปกติตอนนี้นะครับสำหรับตู้ลำโพงลูกค้าที่เดินทางไกลมาต้องขออภัยลูกค้าทุกท่านนะครับที่มารับช่วงวันที่5เพราะไม้อัดมันมาที่6นะครับไม้อัดใช่ไหมจะดีม
ครับผม
ไม้อัดมาวันที่6ร้านเปิดวันที่4ก็เลยต้องมีการหน่วงเรื่องตู้ลำโพงนะตอนนี้ก็น่าจะเข้าสู่สถานการณ์ปกติแล้วนะ
ครับ ครับ
น่าจะเริ่มปกติเป็นทุกปีนะครับเพราะว่าเราหยุดร้านตั้ง4วันใช่ไหม3-4
ครับผม
วันหยุดร้าน3วันกว่าจะเปิดร้านกว่าจะเริ่มผลิตได้ก็น่าจะประมาณนี้น่าจะลงตัวแล้วนะนับทีที่1นับทีที่1นับ4ไป
ครับ
7,999 บาทตู้เปล่านับทีที่1ไม่อัด20 มิล เดี๋ยวตู้ยอดฮิตตัวนี้ครับทีที่1 นี่ก็เตรียมส่งมอบหลายจังหวัดหลายพื้นที่ลูกค้าที่สั่งจองเข้ามาก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะฮะ 0856313001 0927566497 เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ชมทีละชุดทีละชุดทีละชุดไปนี่ก็เตรียมประกอบมาวันนี้ น่าจะใส่กับวันเกือบ40 กว่าใบนะเทอร์โบวันนี้นะเนี่ยเตรียมส่งมอบแล้ววันนี้8x8 4x4 ด้านในก็กำลังลอง 2x2 ครับด้านในครับ ขอบคุณท่านที่สั่งจองเข้ามาสลับสับเปลี่ยนมาเป็นมือสองกันบ้างแล้วก็สลับเป็นมือหนึ่งนะครับ มือสองเราตั้งแต่วันที่4แล้วไหม4 5 6 7 8 9 10 11 12มือสองอัดมากี่วันประมาณเกือบ9 วันนะมือสองนะ เนี่ยมือสองก็เตรียมส่งมอบคราวนี้ก็สลับสับเปลี่ยนมาระหว่างรอตู้ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะวันนี้ครับนะก็นี่ครับมือสอง ก็เตรียมส่งลูกค้าตรงนี้ครับนี่ก็ประกอบเสร็จนี่ก็กำลังประกอบครับประกอบกันสดๆครับวันนี้ ตัวนี้เป็น BB 18 นิ้วครับไม่อัด AA นะราคาไม่อัด AA ก็ไม่อัดดีเกรดคุณภาพนะไม่อัด AA นะครับ AA ก็กับภูเขานี่บอกแล้วว่าใกล้เคียงกันมาครับราคาต่างกันแค่อยู่ประมาณแค่100 เดียวนะครับส่วนต่างตัวนี้ก็เป็นที่ที่หนึ่งครับที่ที่หนึ่งใส่ดอกเรียบร้อยนี่ เดี๋ยวนี่ที่ที่หนึ่งใส่ดอกเรียบร้อยนี่ใส่ฟิลเตอร์ให้ครับใส่ฟิลเตอร์ให้เรียบร้อยตัวนี้ครับ ตัวนี้รอใส่ฟิลเตอร์เนี่ยระหว่างใส่ฟิลเตอร์ไม่ใส่ฟิลเตอร์ก็จะต่างกันประมาณนี้ครับ ตัวใส่ฟิลเตอร์ก็จะสวยครับไม่มองไม่เห็นดอกครับตัวนี้ ถ้าใส่ฟิลเตอร์ก็จะมองเห็นดอกอย่างนี้ครับนี่ตะแกรงปั๊มโรงงานเนี่ยกอดข้างบนข้างล่างครับที่หนึ่ง ไม่อัด20 มิลครับเดี๋ยวหูจับเหล็กครับสีระเบิดที่เราใช้อยู่ที่ร้านเราจะใช้สีโจตันครับกับ TOA เท่านั้นครับที่ร้านครับใช้สีโจตันราคาสีบอกแล้วว่าจะราคาสีเนี่ยจะสูงหน่อยแต่ว่าก็คุ้มกับเนื้องานที่เรา ทำออกมาเพราะมันจะพ่นง่ายแล้วก็ความทนทานก็จะสูงครับตัวนี้นี่ครับสีเราใช้โจตัน นะครับ แพงแต่คุ้มนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเราพ่นแบบไม่ประหยัดครับ ดูเม็ดสีครับเนี่ยครับ คือพ่นยังไงพ่นไม่ต้องประหยัดสีครับคืออัดให้มันเต็มนะครับเต็มแล้วก็ต้องหนาครับเต็มก็ต้องหนาด้วยครับเนี่ย นี่ก็เตรียมส่งมอบครับตัวนี้ นี่ครับเตรียมส่งมอบวันนี้หลากหลายชุดครับวันนี้ น่าจะ2x2 4x4 ครับด้านในก็กำลังลองระบบเสียงนี่ก็กำลังเตรียมอุปกรณ์ครับ นี่ตัวนี้2x2ทั้งหมด16 ชุดนะวันนี้เนี่ยตัวนี้2x2ชุด 32,900 บาท นะครับนี่เดี๋ยวจันเอกก็กำลังเตรียมครับด้านในก็กำลังลองครับด้านในครับ นี่ก็กำลังลองครับด้านในครับลองระบบเสียงครับนี่ครับ ลูกค้าก็มารอรับครับด้านในก็กำลังลองระบบเสียง16 เซตครับ2x2วันนี้นะครับแล้วก็มี 4x4 อีกทั้งหมด4 ชุดนะครับแล้วก็ 8x8 8x8 อยู่สุรินทร์นะดิม มี 8x8 อยู่สุรินทร์ครับ
มี8x8อยู่สุรินทร์อีก
สุรินทร์อีกนะ 8x8 นะ จากสุรินทร์ก็จะรับวันนี้นะครับ รับวันนี้ลูกค้าที่จะมารับสินค้าก็ทักสอบถามเข้ามาเลยนะครับ 0856313001 หรือว่ามารับที่ร้านได้ก็จะประหยัดค่าขนส่งหน่อยนะครับวันนี้ นี่นะครับตัวนี้ก็ที่เจ้าทีดี1ตัวนี้ครับ ตู้พร้อมดอกนะฮะ 3,290 บาทเราจะรีวิวให้ดูนะครับจะพาไปชม นะครับราคานี้บอกว่ายังไม่ขยับราคานะครับถึงแม้จะแม่เหล็กจะราคาขึ้นแต่เราจะปรับขึ้นมาที่100 200ครับ แต่ราคาจริงบอกว่ามันยังอยู่ราคากับคน4กับ5แล้วจะดีนะแต่เรายังปรับราคาให้มันอยู่ราคาไม่สูงเลยเนาะ
ครับ
คือประคับประคองราคาให้ลูกค้าได้ซื้อในราคาประหยัดตัวนี้ครับ เดี๋ยวก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับนี่ครับมีสลับ sub bass เทอร์โบอุปกรณ์ต่างๆฝากติดตามด้วยทุกโปรโมชั่นนะวันนี้ก็ทยอยเร่งส่งมอบวันนี้13 มกราคมนะครับเร่งส่งมอบเนี่ยตัวนี้ใส่ดอกเรียบร้อยดีครับ เนี่ยนี่ i4S ครับตัวนี้เดี๋ยวเราไปฟังเสียงครับตัวนี้ชุดกินปลาใช่ไหมนี่
ครับ ครับผมชื่อกินปลาครับ
39,900 บาทครับ rack ผิว Kevlar มุมอลูมิเนียมนะ
ครับ
rack ผิว Kevlar มุมอลูมิเนียมดอกลำโพงโครงหล่อไม่อัตราภูเขากลางเป็นรุ่น TD1 นะเรามีฟิลเตอร์ให้นะ
มีครับมีฟิลเตอร์
ช่วงโปรโมชั่นปีใหม่ยังมีฟิลเตอร์ปกติต้องเพิ่มตังค์แต่ว่าวันนี้เราจัดโปรโมชั่นเพิ่มฟิลเตอร์ให้เดี๋ยวเราไปชมคลิปเต็มๆช่วงรีวิวนะว่ามีชุด
ครับ
39,900 บาทนี้มีอะไรกันบ้างแล้วเราไปชมกันอีกรอบครับวันนี้นะขอบคุณท่านที่สั่งจองเข้ามาอุปกรณ์เครื่องเสียงนะ 0856313001 0927566497 วันนี้เราบอก16 17 18 ประมาณเกือบ20 กว่าเซตก็ขอบคุณท่านที่อุดหนุนเครื่องเสียงตลอดนะปี 65 เราจะนำสินค้าราคาประหยัดให้ลูกค้าได้ชมกันไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งมือสองครับนี่แผนกติดกาวก็นี่ครับดูนะครับ ก็จะติดประมาณนี้ครับแผนกติดกาว ดมทั้งวันนะดมกาวนะครับเนี่ยตัวนี้ก็เป็น V3 เนี่ยเป็น V3 เดี๋ยวจะเอาขึ้นแขวนโชว์นะครับตัวนี้เป็นลูกดอกมือสองที่ลูกค้า ซื้อไว้เมื่อไลฟ์สดเมื่อวานวันที่12ครับวันนี้13นะวันนี้นี่ไงป๋ามาแล้วโอ้โหเป็นไงป๋า
มาแล้วครับ มาเริ่มมา
หยุดไป10 วันใช่ไหม
หยุดไป10 วันครับ
โอ้หยุดงาน10วันป๋าต๋องปกติไหมป๋าตอนนี้ป๋า
ปกติครับปกติ
ปกตินะ
ครับผม
โอ้โหนะครับหยุด10วันป๋าต๋อง <laughs> ฝากติดตามทุกโปรโมชั่นด้วยกันแล้วกันนะครับที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิกซาวน์นะครับ บรรยากาศก็นี่ประมาณให้ลูกค้าได้ชมซึ่งเครื่องเสียงอุปกรณ์ต่างๆกับชุด 2x2 4x4 ตอนนี้รอประกอบเดี๋ยวรอเอาดอกมาใส่ครับนี่สมมติเราจะเอาดอกมาใส่ตรงนี้ครับ เนี่ยโปร 39,900 บาทแผ่นดินไหวเทอร์โบลูกค้าเลือกได้ครับอยากได้เป็นสูตรไหนชุดไหนก็เลือกได้ครับชอบเป็นเทอร์โบชอบเป็นแผ่นดินไหวชอบเป็น BV ในราคานี้นะครับ เดี๋ยวก็เตรียมอุปกรณ์ต่างๆก็จะมีมือสองสลับสับเปลี่ยนมามือสองเข้ามาเมื่อวาน อุปกรณ์เครื่องเสียงต่างๆฝากติดตามทุกโปรโมชั่นด้วยกันแล้วกันครับโปรดีที่เด็ดอุปกรณ์ต่างๆนี่ก็ตัวนี้รอส่งลูกค้า ที่ลูกค้า F ไว้เมื่อวานเนี่ยมือสอง ทั้งหมดนี่คือรอส่งทั้งหมดแบบนี้ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะแผ่นดินไหวนะครับ 2,590 บาทเทอร์โบ 2,540 บาท BV ก็ 2,590 บาทส่วน BV ไม้อัด AA ก็ประมาณ 2,490 บาทนะครับฝากติดตามทุกโปรโมชั่นด้วยกันแล้วกันตู้เปล่านะราคานี้นะครับถ้าพร้อมดอกก็ตามโปรโมชั่นที่เราอัปเดตเข้ามาให้ได้ชมกันโปรดีที่เด็ดที่อุบลราชธานีวันนี้ 13 มกราคมยามเช้าขอบคุณครับสวัสดีครับ